สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าว ไม่สนใจอ้าวเฮ้ยได้อยู่ได้เรื่องอยู่ครับเอ้ย
Nope.
กดอีโมจิหัวใจแบบแซมแซมไปก่อนนะฮะทุกคนแบบ sample sample ไปก่อนเลยละกันเอ้ยเขายิ้มว่ะเฮ้ยได้เหลืองครับทุกคนเอาแล้วเอาอีกแล้วกูคลิปนี้ต้องถามชื่อก่อนนะ step step แรกๆต้องถามชื่อก่อนนะครับทุกคนบอนนี่ครับอย่าลือเด็กรังสิตมันเด็ดนะพี่ไม่เชื่อมาหาหนูอย่าลืออุ้ยเด็ดจริงปะครับโอ้โหกูโดนด่าแน่เลยทรงนี้ถามอย่างนี้แบบถามตรงๆเลยอะ มาลองได้นะโอ้ เอ้ยอู้ฟู่อ่ะเอ้ยเอ้ยมานี่มานี่มานี่ดิน้องระวังติดใจอู้หู เจอสาวเด็ดเข้าให้แล้วว่าอือหือลองได้ที่ไหนนะครับนี่สาวถามเอาไหมล่ะคะเราถามไปเลยลองได้ที่ไหนล่ะครับเออลองได้ที่ไหนล่ะครับรังสิตอย่าลือ นี่ชอบอะไรเด็ดๆครับ เฮ้ยอู้ฟู่จริงๆเลยทุกคนครับอุ้ยไหวไหมแค่นั้นโอ้โหยาวๆไปครับทั้งคืนนี่โอ้โหขออภัยจริงๆครับทุกคนคลิปนี้มันอดไม่ได้แฮะโอ้โหออกลายแล้วกูปักธงโชว์ไปเลยครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone.
สาวถามโมไหมคะโอ้โห ไม่มีโมอยู่แล้วนะครับนี่ให้หัวใจด้วยเออกูแบบเก็บท่ามาตั้งนานอุ๊ยอุ๊ยว่าอุ้ยสาวอุ๊ยว่าโอ้โห หนึ่งหนึ่งไหมเดี๋ยวให้เลยให้อะไรครับน้องอุ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ไหนครับในเกมในเกมหรือยังไง โอ้โห แหมขนลุกสู้ขนลุกสู้ครับทุกคนอ๋อในเกมอ๋อในเกมอ๋อ จบเกมค่อยว่ากันอย่าลูอุ้ยเดี๋ยวจบเกมน้องเขาบอกว่าค่อยว่ากันนะครับเอ้ยไปแล้วไปแล้วไอ้นู่นบอกติดโอ้โห เองก็ตรงเกิดไอ้นม